กับกับหลวงตาเจ้าค่ะคืนที่สี่วันที่ห้าเจ้าค่ะ เมื่อคืน ง่วงมากเลยเจ้าค่ะหลงหลงแบบ หลงคิดว่าความง่วงนั้นเป็นเราไปเลยอะค่ะไม่มันก็ยังเดินอยู่นะเจ้าค่ะแต่มองไม่เห็นทางแบบทางเดินทางเดินตรงข้างหน้านี่คือแบบมองไม่เห็นเลยอะเจ้าค่ะแล้วก็แบบเดินแต่ก็ยังเดินอยู่กลับไปกลับมา มันก็คือมีความมีตัวตนที่ไม่พอใจที่มาเห็นทีหลังว่าเออเราเลือกความที่อยากจะตื่นรู้มากกว่าความง่วงทั้งจริงๆอ่ะมันก็เป็นธรรมชาติเหมือนกันแล้วมันก็จริงๆเป็นธรรมชาติที่เราอดนอนมาสี่วันห้าวันแล้วมันก็ต้องง่วงเป็นธรรมดาแต่ตอนนั้นก็คือหลงไปเลยว่าเราจะต้องทำให้ตื่นให้ได้ทำให้ตื่นให้ได้แต่ทีเนี้ย มันก็ทำไม่ได้อะเจ้าค่ะแต่ว่า ในที่สุดมันก็ตื่นตื่นเป็นปกติขึ้นมาเองมันเป็นอย่างเงี้ยอยู่สองรอบเจ้าค่ะมัน ไอการที่จะตื่นมันไม่ใช่เพราะเราเลือกมันเป็นธรรมชาติของร่างกายที่มัน เรา ควบคุมอะไรไม่ได้เลยเจ้าค่ะมันมันก็เลือกเองมันก็ตื่นเองมัน
ก็เป็นอย่างนั้นแน่
นะคะ
ระหว่างการฝึกก็ต้องอดทนอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
คือหลวงตาก็ผ่านอย่างนี้มาหัวที่หัวตำ
ค่ะ
โอ้มัน การอดนอนนี่มันโหโหดโหดมาก โหดมากเลยมันหัวที่หัวตำเหมือนกันนะ แต่ก็ผ่านมันมาได้ก็อย่างนั้นแหละสุดท้ายมันก็ เวลามันตื่นมันก็ตื่นขึ้นมาเองด้วยความอดทนอ่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราไปหงุดหงิดกับความง่วง แล้วเราไปยอมมันหนึ่งเรายอมมันหรือเราไปหงุดหงิดมันก็โดนดูดไปเลยแล้วหัวทิ่มหัวต่ำ
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าเราก็ฝืนให้มีสติตื่นรู้มันมันหลับสับประงกกี่หนก็ ก็เหมือนเหมือนก็กระตุกกระตุกขึ้นมาให้มันตื่นรู้ขึ้นมา พระเจ้าก็อนุญาตให้พระ พระโมคคัลลานะไป ไปอาบไปน้ำเย็นลูบหน้าไปอาบน้ำเย็นก็ได้
เจ้าค่ะ
แล้วก็ไปมองท้องฟ้า พิจารณาทำอะไรที่มัน กายเวทนาจิตธรรมที่มันชัดเจนดีก็พิจารณาก็ได้ให้ต่อเนื่องพิจารณาละเอียดก็ได้ หรือจะบริกรรมถ้ามันบริกรรมบริกรรมบริกรรมเร็วๆแล้วมันก็ตื่นก็บริกรรมก็ได้อย่างที่เราให้หลายคนที่ว่าไอ้เขาแก้โดยการที่ใช้เอาพระอ้อยคอ เอาพระที่หลวงตาให้ไปค่อยคอแล้วก็ถ้ามันไม่ไหวจริงก็ ก็ไอ้เอามือกำพระไว้ถ้าพระอยู่ในใจได้นึกน้อมพระในใจก็พุทโธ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 มันเร็วๆอย่างนี้เลยไม่ต้องไปบวกอะไรเลย มันก็จะตื่นปิ้งขึ้นมาเองเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะซึมอีกซึมไปปุ๊บก็พุทโธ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  ต่อให้มันดังขึ้นไปอีกให้เสียงมันดังๆ ไอ้พุทโธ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 ก็ต้องเร่งมือไปแค่ไม่ใช่ว่าพุทโธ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 มันก็หลับไปอีกอย่างเงี้ยพุทโธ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 ไม่ใช่มันต้องพอมันจะหลับเราก็ต้องเร่งเร่งเครื่องไปอีก
เจ้าค่ะ
พอมันจะหลับเราก็พุทโธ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 พอมันจะหลับอีกพุทโธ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 พอมันจะหลับพุทโธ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 ไอ้มันเร็วๆขึ้นเสียงมันดังขึ้นไปอีกอ่ะ
เจ้าค่ะ
แต่ไอ้กินกาแฟก็ได้แต่กินกาแฟแบบกาแฟแก่ๆนะอย่าไปเอออย่าไปใส่น้ำตาลครับเพราะว่ามันให้พลังงานแบบแบบมันง่วงมันง่วงไอ้นี่แหละก็คืออย่างกาแฟแก่ๆโดยไม่ใส่น้ำตาลนี้แต่ก็ ไอ้ตามพระไตรปิฎกก็ไม่มีนะ สมัยนั้นมันอาจจะไม่ยังไม่มีกาแฟไงก็ไม่ทราบเขายังไม่ไม่ไม่รู้จักกาแฟกันหรือเปล่าก็ไม่ทราบไม่มีใครถามว่าพระเจ้าว่า ฉันกาแฟได้ไหมแก้ง่วง แต่มันก็น่าจะได้นะเราก็อนุญาตลูกศิษย์เหมือนกันแต่ไม่ใช่ว่า มันเป็นแบบว่ากินมันมากเกินไปจนประสาทมันเบลอแล้วมันไม่ได้ไม่มีสติเลย ก็คือสักแก้วอะไรแก่ๆ
ก็ปกติจริงๆคำบริกรรมมันขึ้นมาเองตลอดอยู่แล้วเจ้าค่ะหลวงตาแต่งวดนี้เดี๋ยวจะทำให้เร็วขึ้นแล้วก็จริงๆที่ผ่านมาสี่วันนะมันเห็นอยู่แล้วว่าทุกครั้งที่มีความง่วงเกิดขึ้นมามันเกิดขึ้นมาแล้วมันจะดับเองอย่างนี้เสมอเหมือนเราก็เรียนรู้มาแล้วสามวันแต่ว่าครั้งนี้มันก็รุนแรงมากจนที่เราไม่ปล่อยให้มันดับไปเองทั้งที่มันเป็นเวทนามันไม่ใช่ของเรามันไม่ใช่ที่เราจะไปต้องควบคุมได้อย่างเงี้ยเจ้าค่ะแล้วก็เลยเหมือนหลงมีตัวตนที่จะต้องไปจัดการมันเจ้าค่ะก็วันนี้ได้เรียนรู้แบบนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันก็มีกำลัง
พุทโธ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 
ค่ะเหมือนว่า
เอากระดาษทิชชู่ให้หน่อย
มีมีกำลังจิตในการฟังธรรมแล้วก็ถอนคำอธิษฐานแล้วค่ะ
ก็นี่แหละตื่นรู้มาตื่นรู้ตื่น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 อย่าไปจมกับอารมณ์ อย่าไปจมกับความคิดอารมณ์ให้มันตื่นทันทีตื่นทันทีตื่นทันทีตื่นรู้ตื่นรู้ตื่นรู้รู้ตื่นรู้เบิกบานรู้ตื่นรู้เบิกบาน เนี่ยมันก็คือว่าเป็นแล้วก็พุทโธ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 เอาพัดที่ให้ขอที่ให้ไปให้ก่อนเนี่ยไอ้เอาจับไว้ก็ได้จับมือมือจับไว้นึกน้อมไว้ในใจพุทโธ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  เนี่ยมันก็จะมีพลังงานในที่บริสุทธิ์ในธรรมชาติพุทธานุภาพธรรมสังฆานุภาพบารมีธรรมบารมีสังฆานุรวมกับบุญบารมีเรา ด้วยพระพุทธเมตตาธรรมเมตตาสังฆเมตตาไม่มีขอบเขตไม่สิ้นมาเนี่ยก็จะทำให้มีตื่นรู้ขึ้นมาเป็นผู้รู้ตื่นรู้เบิกบาน รู้แจ้งในธรรม เนี่ย ก็อธิษฐานพุทโธพุทโธมันดินตักพังอธิษฐานพุทโธธัมโมสังโฆนิพพานะปฏิโหตุเดี๋ยวนี้ได้เทิน พุทโธธัมโมสังโฆนิพพานะปฏิโหตุเดี๋ยวนี้ได้พุทโธธัมโมสังโฆนิพพานะปฏิโหตุเดี๋ยวนี้ได้เทิน หรือว่าถ้ามันแบบง่วงมากที่ก็แผ่เมตตาเลยแผ่เมตตาพรหมัญญา แผ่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 ก็นำเลยทำจบจบแล้วก็แผ่อีกจบแล้วก็แผ่อีกเพราะว่าเมตตาปัญญาทั่วอนันตจักรวาลเลยไม่มีขอบเขต อันเนี้ยจิตมันก็จะเปิดกว้างขึ้น มันมีเทคนิคหลายอย่าง เหมือนก็ทำพลังลมปราณ เอาหน้าจุ่มน้ำทำพลังลมปราณมันกำลังง่วงเอาหน้าจุ่มน้ำเลยมันก็หลับไม่ได้ในน้ำ เอาหน้าจุ่มน้ำหายใจไม่ออก เออก็มันก็มันหลับได้น้ำจุ่มน้ำเอากระมังใส่น้ำแล้วหน้าจุ่ม แล้วก็ไอ้ทำพลังลมปราณ บริกรรมบริกรรมมันมีบทบทบทมนต์คาถาก็ใช้พลังลมปราณแล้วก็สวดสวดบทมนต์คาถาสวดสวดสวดเร็ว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 เนี่ยสามจบต่อหนึ่งคาบก็ได้มันได้เร็วขึ้นอย่างเงี้ยก็ให้มันสวดเร็วๆแล้วสามจบหนึ่งคาบมันเป็นช่วยได้พวกเนี้ย
ค่ะ ค่ะแต่ก็งวดนี้ก็คือเห็นคุณค่าในของเอ่อบทสวดมนต์ของพลังลมปราณเจ้าค่ะมันมีช่วงหนึ่งที่แบบหมดสิ้นไร้สิ้นหนทางแล้วอย่างเงี้ยเจ้าค่ะมันไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็คือแบบพิจารณาอะไรก็ไม่ออกเลยแล้วก็เหมือนระหว่างที่ยังเดินอยู่เจ้าค่ะแบบมองไม่เห็นทางข้างหน้าแล้วก็คือน้อมแบบ พลังลมปราณขึ้นมาแล้วก็คือพอมันได้กั้นหายใจได้มีกำลังจิตฮึบขึ้นมาอย่างเงี้ยติดต่อกันสามครั้งมันก็คือตื่นสว่างแบบสดชื่นขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
ใช่ใช่อย่างนั้นแหละ พลังลมปราณนี่ดีมากนะ
ค่ะ
มันโอ้โหมีคุณมีคุณอนันต์เลยแล้วก็ ทับพลังลมตาแล้วก็แผ่เมตตาอัปปมัญญาไม่มีขอบเขตไม่มีสุนิมานซ้ำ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 อันนี้ทำพลังลมปราณด้วยแล้วแผ่เมตตาปัญญานี่อันนี้ดีมากเลย
เจ้าค่ะ
กำลังจิตเข้มแข็งดีมากเลย
เจ้าค่ะ
แล้วก็จะได้รับความคุ้มครองช่วยเหลือจาก พระพุทธพระธรรมพระเยซู เทพเทวดามนุษย์อมนุษย์ทั้งหลายก็เป็นที่รักใคร่ของมนุษย์อมนุษย์ทั้งหลายได้รับความคุ้มครองช่วยดูแล เนี่ย บางทีเห็นบางคนบอกเออมาไล่ฟังบอกว่าพอเขาจะล้มมันไม่ไหวจริงๆอ่ะเหมือนกับล้มในหน้าทิ่มหัวฟาดลงไปล้มไปข้างหน้าอย่างเงี้ย มีมือยื่นมา เหมือนกับจะมาผลักเขาไว้เงี้ย แต่พอดีเขาเหมือนกับเป็นผู้หญิงเขาเลยไม่ไม่ให้โดนตัว ไม่ให้โดนตัวแม้แต่โยมนั่นเป็นโยมผู้ชาย แต่มือที่มาผลักเขาเขาเห็นแล้วเป็นผู้หญิงแต่ไม่เห็นตัวนั่นมีแต่มือผลักมาในความมืดฝ่าอากาศมา มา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 จู้หน้าเขาทำให้เขาตื่นตกใจแต่ได้ไม่ไม่ล้มหัวฟาดไปก็เขาก็พยายามช่วยอย่างเงี้ยต่อช่วยตั้งหลายครั้งเขาก็ แสดงว่าตอนที่เราประพฤติปฏิบัติธรรมได้สัจจะความเพียรน่ะได้สัจจะบารมีสถานบารมีมีผู้คอยช่วยเหลือคอยคุ้มครองดูแลตลอด มันอยู่ที่ว่าเรามีสัจจะบารมีและอธิษฐานบารมีเราต้องไม่ผิดสัจจะนะถ้าสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเราจะปฏิบัติถึงเวลาเท่าไหร่ถึงเที่ยงคืนถึงรุ่งอรุณเราก็ต้องให้ได้งั้นยกเว้นเราก็ยกเว้นไปว่าแต่ ไอ้อาพาธล้มไปต้องเข้าโรงพยาบาลอันนี้ก็ยกเว้นไป
เจ้าค่ะ
เอ๊ะมันมีทางแก้หลายอย่าง
เจ้าค่ะ
แต่ไม่ใช่เลือกทางแก้ นอนอันดับแรก คือมันต้องแก้ทุกวิถีทางจนไม่ไหวจริงพระเจ้าก็อนุญาตให้นอนด้วยความรู้สึกตัวนอนตะแคงขวา แล้วก็รู้สึกนอนตีอาไตญาติพอรู้สึกตัวก็ให้ตื่นขึ้นตามความเพียรต่อเลย คือแต่ต้องแก้อย่างอื่นมาก่อน
ค่ะ
ก็ต้องฝึกอย่างนั้นแหละแต่ถ้ามันมีสติ ตื่นรู้ด้วยสติสัมปชัญญะตื่นรู้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์นะโอ้โหมันมีคุณอนันต์มาก ขอให้ให้ฝึกให้ได้เฮ้ยมันมันโอ้มีประโยชน์ทุกคือปีประโยชน์ยังไงต้องต้องฝึกเองถึงจะรู้
เจ้าค่ะ
อย่าเพราะว่าจิตมันไม่ไม่ซึมเศร้าเลยไม่ให้มันซึมเศร้าได้เลยไม่ไม่มันมันมันยากที่สุดไอ้ถ้าถ้าอดนอนเนี่ยอดนอนผ่อนอาหารเนี่ย มันยากที่สุดคือเอาชนะถีนมิทธะตัวที่ตัวสุดท้ายตัวถีนมิทธะตัวง่วง ง่วงงุนเคิบเคิมง่วงเหงาเหานอน แล้วก็พอถ้าถ้าไม่ทันมันมันจะหดหู่แล้วสุดท้ายก็เบื่อเซ็งกุ้มท้อแท้หดหู่สิ้นหวังไปมันจะลามไปเป็นถีนมิทธะที่ลึกลงไปเรื่อย ที่ที่มันเยอะขึ้นไปเรื่อยอย่างเงี้ยก็ต้องตื่นรู้ตั้งแต่ นั่นเลยพอมันเริ่มมาเริ่มดาวนิดนึงก็ตื่นรู้ตื่นรู้ตื่นรู้สุดท้ายก็ ไม่รู้ว่ามันหายไปไหน เมื่อก่อนนี้เราก็ขี้ง่วงมาก ขี้ง่วง มันมีอยู่ช่วงหนึ่งขี้ง่วง ง่วงมากเลยไม่รู้ไม่รู้ว่า มันทำไมขี้ง่วงไม่รู้มันง่วงมากอยู่ๆก็ง่วงพลังมันอัดมา มันเหมือนกับพยายามเอามือเท้าโต๊ะเนี่ย เอามือสองข้างเท้าโต๊ะไว้ไม่ให้มันมันหัวทิ่ม เอามือเท้าโต๊ะไว้ เหมือนโต๊ะมันแหลกละเอียดไปเลย เท้าโต๊ะในโต๊ะต้านไม่อยู่เลยมันแหลกละเอียดเหมือนกับพลังมันทั้งฟ้ามันกดลงมาเป็นพเนินเหล็ก โงหัวขึ้นมามันก็กดลงไปอีกโงหัวขึ้นมามันก็กดลงไปอีกเหมือนกดลงไปคาโต๊ะเลยแบบหักโต๊ะหักสะบั้นเลยเงี้ยหัวทิ่มลงไปเลย โอ้แบบว่ามันสุดโหดเลย แบบว่า ไม่มีสติได้แม้แต่วินาทีเดียวพอพอโงหัวขึ้นมามันกดหัวทิ่มไปเลยหนักมากเลยกดหนักกดกดกดหัวกดหัวไหล่ แบบว่าแบบทรมานสุดโหดเลยว่ามันเป็นเดือนนะตอนนั้นนะเป็นเดือน สุดโหดมากเลย แต่เวลาพอมันหายไม่รู้มันหายไปยังไงแต่ก็ไม่ยอมแพ้มันนะมันกดก็กดไป มันกดกูก็เอากูให้ตายเลยเอามึงอยากจะกดกูให้ตายก็เอาให้ตายเลย เนี่ยก็ อดทนมัน แบบเท้าโต๊ะไว้เงี้ยเท้าบนก็โต๊ะมันหักคามือไปเลย มันกดโอ้โหแบบว่าทรมานเนี่ยตาแดงก่ำเป็นไฟเลย ตานี่แดงก่ำเลยไม่ได้นอน เหมือนกับเลือดไอ้เส้นเลือดในตาใครมาเห็นก็โอ้โหทำไมตาเป็นแบบนี้เหมือนกับเส้นเลือดในตาโปนเลยหมดเลย ตาแดงชัดมาก ตอน แต่เวลามันหายไม่รู้มันหายไปไงหายแวบไปเลย หายแวบไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เนี่ย มันก็ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านก็ผ่านความทุกข์ยากลำบากมาก่อนทั้งนั้นเนี่ย เราก็ผ่านมาก่อน ไม่ใช่ว่าโอ้โหตอนเราเล่ามีแต่ดีๆไม่มีหรอกคือไอ้ที่มันโหดๆไม่ได้มาเล่า <laughs> โอ้ยเดิน ขนาดว่าสติแก่กล้ามากเลยพยายามให้สติมันแก่กล้ามากมีสติธรรมจัญญาสมบูรณ์เลยที่ไหนเสี้ยววินาทีเดินไปชนต้นไม้นอกทางจงกรม อ้าวมันออกมาได้ยังไงวะเนี่ยต้นไม้มันอยู่ไกลทางจงกรมเดินออกมาชนต้นไม้ ชนแรงด้วยปึ้ง อุ้ยแทบจะสุดเลย อ้าว ออกมาเข้าทางจงกรมใหม่ตั้งสติใหม่ เสี้ยววินาทีเดียวเดินไปชนอีกต้นหนึ่งเดินไปชนต้นนู้นต้นนี้ต้นนี้เพราะว่าต้นไม้เป็นเหมือนในวัดเราเนี่ยป่ามันเยอะ ไอ้ทางจงกรมมันก็อยู่ในป่าอ่ะ มันก็เดินไปชนต้นไม้ บางทีเดินออกจากทางจงกรมเดินไปชนได้นู่นเนี่ยไปชนได้ศาลาชนกุฏิที่นู่นอ่ะไปยังไงวะโอ้โหไกลมากเลยเดินไปยังไงวะเนี่ย แบบมันฟิวขาดเลยอ่ะ เรียกว่าฟิวขาดกลางอากาศไปเลยไม่รู้เรื่องเลยเดินมาเหมือนไม่มีชีวิตเลย เดินแบบฟิวขาดกลางอากาศ เราก็เป็นแบบเนี้ยโอ้โหโหดมหาโหดจริงๆมันคือไอ้ไอ้เรื่องที่ว่าเอาชนะยากที่สุดคือง่วงถีนมิทะ บางทีนี่ หงายท้องเลยนั่งสมาธิหงายท้องหัวฟาดเลย ถึงกับหงายท้องหัวฟาดพื้นเลย โครม เนี่ย นั่งสมาธิหงายท้องหัวฟาดพื้น โอ้โหแบบว่ามันง่วงง่วงแบบเอาไว้อยู่เลยแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ ตั้งสติดีๆฟาดล้มไปฟาดอีกโอ้โห แบบสุดโหดเลย เนี่ยกว่าจะผ่านมาถึงทุกวันนี้ได้ เพราะ แต่ก็เวลามันหายมันหายขาดไปเลย มันว่างแล้วเบาไปหมดเลยมันเหมือนไม่มันคนไม่มีกายไม่มีใจไม่มีกายไม่มีจิต มันว่างไปหมดนั่งอยู่ อย่างนั่งอยู่เงี้ยมันเหมือนว่างไปหมดเลยมันไม่ได้ไปไปจับความรู้สึกว่างอะไรนะแต่มันเหมือนว่างไม่มีตัวไม่มีกายไม่มีจิตไม่มีใจ มันเลยไม่ง่วงไม่อะไร ไอ้แต่ง่วงก็ง่วงนะถึงเวลาง่วงก็ง่วงอยู่นั่งหลับอยู่เหมือนกัน นั่งหลับอยู่เหมือนกันครับฝืนๆก็ปึ๊กอ้าว เงยพงกหัวมาอึ๊กหลับไปเหมือนกันแน่ก็เป็นอยู่เวลามันมันง่วงๆก็อยู่อย่างเช่นทานข้าวอิ่มอย่างเงี้ยทานข้าวอิ่มแล้ว เดินจงกรมก็หัวทิ่มหัวต่ำนั่งสมาธิก็หัวทิ่มหัวต่ำเหมือนกัน นั้นโอ้แต่เวลาถ้ายังมีกำลังดีๆแข็งแรงหนุ่มๆนะ โอ้โหสู้แหลกเลยไม่มีไม่มียอมแพ้ อืมพอมัน อายุเริ่มหกสิบกว่าแล้วมันเริ่มจะโอ้โหลำบากแล้ว แต่ตอนที่อายุยังไม่ถึงหกสิบยังสู้แหลกเลย เออแต่นี้ก็ยังยัง ก็ยังไหวอยู่นะเนี่ยก็ยัง เจ็ดสิบกว่าก็ยังไหวอยู่ ไหวอยู่ เพราะฉะนั้นพวกเราไปยอมแพ้โอ้ยยังหนุ่มยังสาวอยู่ อย่าไปยอมแพ้ง่ายๆ
เจ้าค่ะ
แล้วนี่ยังเห็นสดใสอยู่เนี่ยก็ยังไหนว่าไม่ไหวไม่ไหวแล้วก็สดใสปิ้งปิ้งอ่ะแต่ละคนเนี่ยเนี่ย ยังเห็นสดใสอยู่
เจ้าค่ะขอบคุณค่ะ
ให้มัน ถ้ามันสติตื่นรู้แล้วมันโอ้โหมัน มันอะไรมันจะตามมาเยอะ
เจ้าค่ะ
มันมันอย่างยกตัวอย่างเงี้ย ไอ้ ที่ว่าผู้หญิงสาวเยอรมันอ่ะคนหนึ่งเข้ามาโยมก็ให้บอกว่าเอ้าเนี่ยเขานี่มาใหม่ไม่เคยปฏิบัติเลย ไอ้หลวงตาช่วยสอนหน่อย เอ้าแล้วล่ามก็ไม่มี เป็นผู้หญิงเยอรมันมาแล้วล่ามก็ไม่มีแล้วเราก็พูดไม่ได้พูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ เราก็ เอ๊ะทำไงวะ ไม่รู้จะสอนยังไง you know active active เขาก็ไม่รู้สำเนียงเราไม่ได้ stress ไม่ถูก active เขาก็ active เราก็ทำท่าเขาดู ทำท่ากระปี้กระเป๋าดีดาดีดาเขาดูเอออ่าเข้าใจเข้าใจเขาหัวเราะแล้วก็อีกคำหนึ่ง innocent เรา innocent innocent เขาก็งงๆทำหน้านิ้วคิ้วขมวดเราก็บอกว่า baby baby อะไรเงี้ย อะไรเราก็ทำท่าทายเขาก็หัวเราะเราเออ active innocent active innocent คุณก็ทำอย่างเงี้ยทั้งตลอดเลยทั้งวันทั้งคืน ไปไปเดินเนอะไป เออเขาบอกโหมืดน่ากลัวจังไปเออไม่มีอะไรหรอกไม่ไม่อันตรายอะไร เราก็ไปเดิน ไปเดินสักสามวันสามคืนเลย แหม่มเนี่ยไปเดินทั้งสามวันสามคืน เดินสามวันสามคืน พอเขาพอรุ่งอรุณแล้วเขาก็ พาล่ามมาคนนั้นก็บอกว่าเออเขารู้แล้วว่า มันไม่มีเวลากลางคืนมีแต่เวลากลางวัน แล้วบอกทำไมอ่ะเขาบอกพระอาทิตย์ไม่เคยหายไปเลยจริงๆพระอาทิตย์มันก็อยู่เนี่ยมันก็อยู่นอกโลกเรานี่แหละมันก็ยังเป็นดวงเต็มเต็มดวงอยู่เนี่ย เนี่ยพระจันทร์ก็มันก็เต็มดวงพระอาทิตย์ก็เต็มดวงมันไม่มีหรอกกลางคืนน่ะ มัน มันนี่ไอ้ที่เรารู้สึกว่ามันกลางคืนก็เงาเงามันบางเป็นเงาของโลกมาเป็นเงาของโลกที่มันอยู่ฝั่งประเทศไทยอ่ะมันมาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับพระอาทิตย์มันก็เลยเป็นเงาแต่จริงๆมันไม่ใช่เวลากลางคืนมันเป็นเงามาบังมาบังแสงอาทิตย์ไว้เงาของโลกแต่มันก็ยังเป็นเวลากลางวันอยู่ แต่เงามาบังเลยเหมือนเป็นเวลากลางคืนเขาบอกเขาโดนหลอกมาตลอดชีวิตเลยว่า โดนหลอกมาทั้งชีวิตเลยที่เขาเกิดมาเนี่ยเขาเข้าใจเป็นกลางคืนตลอดแล้วเขาเข้าใจด้วยว่าไอ้นาฬิกาสิบสองเลขเนี่ยมันเป็นสมมุติมันหลอกมาตลอดเราโดนเขาหลอกที่จริงอ่ะมันไม่มีหรอกนาฬิกาสิบสองเลขเนี่ย ไอ้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเขามาสมมุติเอากลางวันสิบสองชั่วโมงกลางคืนสิบสองชั่วโมงเขามาสมมุติเปรียบเทียบกับโลกหมุนรอบตัวเองโลกหมุนรอบตัวเองยี่สิบสี่ชั่วโมง เป็นเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงแต่จริงๆอ่ะไม่มีหรอกโลกก็หมุนโลกของมันไปอ่ะโลกมันก็หมุนรอบตัวเองแล้วก็หมุนรอบดวงอาทิตย์ไปก็มันก็หมุนไปตามธรรมชาติที่แน่แต่เราไปเปรียบเทียบมันแล้วก็มาทำเป็นนาฬิกาตอนนี้เราก็ติดเวลาตามนาฬิกาเลยว่าเวลานี้มันเท่านี้เท่าแล้วเราต้องไปนอนแล้วอะไร เวลานี้มันดึกแล้วเราต้องไปนอนเดี๋ยวสารเคมีในสมองในร่างกายจะไม่หลั่งอะไรโอ้ยมันก็ ปรุงไปตามเรื่องตามราวของมันเลยตามตามสมมุติของโลกไปเลยเนี่ย เออเว้ยเขาก็บอกว่าเอ้ยคำพูดเขาก็ทักเข้าท่าเว้ยเขาก็บอกเออนี่นะ เขารู้แล้วแบบนี้นะถ้าเขามีเครื่องมือที่อะไรที่มันบินเนี่ยมันบินทวนโลกหมุนเนี่ย โลกหมุนยี่สิบสี่ชั่วโมง ต่อหนึ่งรอบเนี่ยแต่เขาอะมีเครื่องมือที่บินทวนกระแสของโลกที่โลกมันหมุนเนี่ยให้มันเร็วกว่าโลกหมุนรอบตัวเองเนี่ยเขาจะสามารถระลึกชาติได้ โอ้โหอะไรวะไอ้เจ้านี่มาจากไม่รู้เรื่องอะไรเลยมามามันชักจะรู้เยอะเลยเว้ยไอ้แกเราบอกว่าไปไปไปเดินไปเดินดอกไปเดินต่อเดี๋ยวจะฟุ้งซ่าน เขาก็ไปเดิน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 เดี๋ยวมาอีกแล้ว ตอนเช้าวันลุกขึ้นมาอีกเขาบอกไม่ได้นอนเลยทั้งคืนทั้งวันไม่ได้นอนเนี่ยเราบอกเอ้ยมันไม่นอนได้ไงวะเขาบอกว่าเขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน ทำไมเขาไม่รู้สึกง่วงนอน เนี่ยเขาก็ไม่นอนเลยเจ้าขยันได้เด็กคนอื่นก็ไปนอนหมดเนี่ยเนี่ยคนไทยไปนอนหมดแล้วมีแต่เจ้าไม่หลับไม่นอนเก่งมากเว้ยไปไปไปเดินต่อไปเดินต่อเขาก็ไปเดิน แต่เวลาเขาไปเดินนะเราก็แอบดูว่าเอ๊ะมันทำไมไม่หลับนอนมันอยู่กับอะไรวะ Active Innocent เขาก็ท่องไปด้วยนะ Active Innocent Active Innocent Active Innocent แล้วก็โยนส้มไปด้วยโยนส้มแล้วเอามือรับ Active Innocent Active Innocent แล้วก็รับส้ม รับส้มไปด้วยอ๋อมันก็เลย มันก็เลยจิตมันสติจิตหรือสติเนี่ยมันตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันคือมันมันถ้ามันขาดสตินิดเดียวส้มก็ตกแตกไงเออมันก็โยนแล้วก็รับโยนแล้วก็รับโยนแล้วก็รับเนี่ย Active Innocent Active เนี่ยที่เรียกส้มมองส้มมองหรืออะไรเนี่ย เออ Active Innocent Active Innocent แล้วท่องไปด้วยนะโยนแล้วแอครับไปด้วยอ๋อมันก็เลยสติมันตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันอย่างนี้เอง พอวันที่สามอ่ะ มาหา ลูกอรุณแล้วก็มาหา เลยพอดีตอนนั้นมีมีสามีภรรยาเป็นชาวเยอรมันมาที่นั่นพอดีเลย เราก็เลยอ้าวเหรอไปไปกราบที่เจดีย์พอดีตอนนั้น ตอนนั้นอยู่วัดถ้ำสมืดไปปฏิบัติที่วัดถ้ำสมืด เอ้มีสามีภรรยาไปกราบเจดีย์พอดีเลย มันเหมือนเหตุปัจจัยมันประจบบอกกันเราเลยบอกว่าให้เขาสอนเลย ให้เขาสอน ให้เขาลองลองก็สอนที่เราฟังเดี๋ยวก็จะสอนไงให้สอนเยอรมันโอ้โหพูดทำจ่อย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  โดยที่เราไม่ได้สอนเลย เราสอนแค่ active innocent น่ะแต่ธรรมที่เขาพูดเราไม่ได้สอนเลย เขาพูดไปเป็นธรรมหมดเลย เนี่ยเวลาทำมันถึงใจนี่เห็นไหมสติตื่นรู้เนี่ยมันมีคุณค่ามากนะ เนี่ย และอีกอย่างมันถึงนิพพานเลยพอไอ้พวกไอ้กิเลสเนี่ยสังขารที่เกิดขึ้นทำอะไรใจไม่ได้เลยใจมันว่างไปเลย ร่างร่างกายกับจิตมันหายไปเลยร่างกายกับจิตมันมันเหมือนมันมันหายตัวได้ว่างเปล่าไปเลยแล้วก็ไอ้สังขารที่เกิดขึ้นกิเลสตัณหาอะไรต่างๆกิเลสต่างๆที่เกิดขึ้นมันมันทะลุไปเลยทะลุความว่างไปทำอะไรใจไม่ได้